คุณยายขวัญอาบน้ำแต่เช้าเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่13เนาะมีนานะคะเป็นวันช้างไทยอ่ะคุณยายบนสูงแล้วบนสูงทำไง <laughs> บนสูงแล้วทำไงเนาะ พาคุณยายขวัญมาอาบน้ำนะคะเดี๋ยวสลับสับเปลี่ยนนี่เล่นน้ำไอ้ยาไอ้ยาเล่นน้ำ ออกเสียงมีเสียงด้วย <laughs> มีเสียงด้วย นะนี่ก็นะคะพาคุณยาย นะคะมาอาบน้ำเมื่อกี้พ่อควานพาไปขัดตัวแล้วนะคะมาไม่ทันเนาะนะคะสลับสับเปลี่ยนกันเดี๋ยวจะได้ให้น้องปุ๋ยนะคะ มานะ โอ้อยากขัด ก้น <laughs> ขันแน่เลย คุณยายขวัญนะคะนี่นะคะพาคุณยายขวัญมาอาบน้ำนะคะ วันนี้ก็ฝนตกแต่เช้าเลยวันนี้เป็นวันที่13นะคะ13 มีนานะคะเป็นวันช้างไทยนะคะเป็นวันช้างไทย พ่อขวัญจะพา คุณยายไปนู่นแล้วนะคะ ไปอยู่ด้านหน้านะคะไปยืน นะก็จะมีที่ให้ช้างได้พักนะคะไปแล้วนะเดี๋ยวจะได้กลับมาเอาน้องปุ๋ยนะคะวันนี้ก็ นี่นะคะ พายุเข้าเนาะ นะเป็นวันช้างไทยนะคะนะ ก็ให้นะคะ ช้างทุกๆเชือกนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะนะ เรานะคะแม่ควานพ่อควานนะคะก็จะดูแลนะคะช้างของเรานะคะนะให้ดีที่สุดนะคะ ก็ ช้างก็เป็นครอบครัวของเรานะคะจะดูแลซึ่งกันและกันเนาะนะคะ น้องปุ๋ยรอแป๊บหนึ่งเด้อ รอแป๊บหนึ่งนะลูกนะ กับน้องปุ๋ยนะคะ <laughs> จะร้องตามยายอีกแล้วนะคะยายไปอาบน้ำแล้วก็จะไปพักทีนี้ก็จะเป็นคิวน้องปุ๋ยเนาะนะคะเดี๋ยวไปเอาต้นสับปะรดให้น้องปุ๋ยก่อนนะคะ นู่นก็จะเป็น นู่นนะคะนี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นคำคูณนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น น้องพันนารายนะแล้วก็มีน้องใหม่มาด้วยนะคะตัวเล็กๆน่ารักมากๆเลยนู่นนะ น้องมาใหม่นะคะอีกเชือกหนึ่งไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเนาะนะคะ ตัวเล็กๆนี่ก็นะเชือกนี้ก็จะเป็นน้องพันนารายนะคะ นี่ก็จะเป็นคำคูณนะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ เป็นยังไงลูก ฮะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวน้องปุ๋ยก็จะได้ไปสปานะคะอาบน้ำเนาะนะออกไปรออยู่ด้านหน้านะคะไปยืน รอกินกล้วยนะคะไปรอรับนักท่องเที่ยวนะคะช่วงนี้ก็ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมาเท่าไหร่นะคะก็นะคะ ยืนนะคะทานกล้วยไปข้างหน้าเนาะนะคะ จะเป็นบ้านของพ่อควานแม่ควานนู่นนะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์นะคะ วันนี้วันช้างไทยนะคะ ก็ขอให้นะคะ ช้างทุกเชือกนะคะ มีความสุขมากๆเลย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ FC นะผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดี <laughs> โอ้ฉี่แล้ว นะที่เมตตาเอ็นดูครอบครัวน้องปุ๋ยนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจครอบครัวของเราได้นะคะนะขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะ เราก็จะดูแลช้างนะคะ ให้นะคะเขามีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่กับเราได้นานๆนะคะนะขอบคุณที่เมตตาเอ็นดูนะคะนะดูแลสุขภาพด้วยนะคะขออนุญาตลงคลิปนะคะ แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ